สวัสดีครับ วันนี้ร้าน Tamniyom ของเราจะมาสอนวิธีการตั้งค่า LV topsun ตัวโมเดลใหม่นะครับ ตัวนี้เป็น inverter ขนาด 6 กิโลวัตต์นั่นเองนะครับ ซึ่ง inverter ตัวนี้นะครับเป็น Hybrid Off Grid Inverter ขนาด 6 กิโลวัตต์นะครับ รองรับแบต 48 โวลต์ ได้ทั้งลิเธียมและเจลนะครับ และยังไม่หมดแค่นี้นะครับ เขายังมาพร้อมกับพอร์ต Wi-Fi ที่มี Wi-Fi built-in ในตัวนะครับ และ Wi-Fi ตัวนี้นะครับแถมไปกับ inverter นะครับ โดยมีเสาให้เราหมุนกับตัวพอร์ต Wi-Fi และนี่คือภาพ nameplate นะครับ สามารถ stop ภาพเพื่อดูได้เลยนะครับ เมื่อเราเข้ามาดูตรงนี้นะครับ ทางด้านใต้ของเครื่องก็จะมีพอร์ต AC in AC out พอร์ต Wi-Fi พอร์ตหัวแลนที่เอาไว้สำหรับสื่อสารกับแบตเตอรี่ พอร์ต parallel เอาไว้ขนานเครื่องนะครับ ต่อมาก็จะเป็นพอร์ตแบตเตอรี่บวกลบ แล้วก็ตามด้วยสุดท้ายนะครับ เป็นพอร์ตของ PV in PV out นะครับ เมื่อเราเปิดฝาออกมานะครับ เราก็จะเห็นพอร์ตต่างๆได้อย่างชัดเจนมากขึ้นนะครับ โดยที่ AC in AC out เนี่ยครับเขาจะเอาสายไฟต่อเข้าไปนะครับ มีกาวให้ด้วย ตามด้วยครับ พอร์ต terminal ของแบตเตอรี่ แล้วก็ terminal ของพอร์ต PV นะครับ และแน่นอนครับ inverter ตัวนี้มาพร้อมกับ manual หรือคู่มือในการใช้งานนะครับ โดยฟังก์ชันในการใช้งานเนี่ยเขาจะอยู่หน้าที่ 21 นะครับ โดยฟังก์ชันที่เขาโชว์มาให้เห็นนะครับ ก็จะเยอะมากเลยนะครับ แต่วันนี้ผมย่อมาให้แล้ว ซึ่ง คู่มือในการใช้งานตัวเนี้ยมันให้ข้อมูลมาเยอะมากจริงๆนะครับ แต่ว่าหลายโหมดเหมือนกันที่เราก็ไม่ได้ใช้นะครับ ต่อมาครับก็จะเป็น หน้าของ Error Code นะครับ ซึ่ง Error Code เนี่ยเขาจะเริ่มต้นตั้งแต่หน้าที่ 41 เลยนะครับ แต่วันนี้นะครับผมจะมาสอนวิธีการตั้งค่าคร่าวๆก่อนนะ โดยขั้นแรกนะครับ เราต้องเริ่มจากการเปิดเครื่องก่อนเลยนะฮะ แหล่งจ่ายที่ควรใช้เป็นอันดับแรกนะครับ ผมแนะนำไม่ AC ก็แบตเตอรี่นะครับ แต่ที่ผมแนะนำเลยคือจะเป็นแบตเตอรี่นะฮะ จากนั้นนะครับให้เรารอไปสักพักจนกว่าจะมีไฟเขียวปรากฏขึ้นแบบนี้นะครับ เมื่อไฟเขียวปรากฏขึ้นแบบนี้นะครับ แสดงว่า inverter เริ่มพร้อมที่จะใช้งานได้แล้วนะครับ ตอนนี้เริ่มแสดงไอคอนต่างๆขึ้นนะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นการ setting หรือการตั้งค่านะครับ แต่ก่อนเราที่เราจะมาเริ่มตั้งค่านะครับ ปกติเราจะกดปุ่ม enter แต่รอบนี้ไม่ใช่นะครับ ให้เรากดมาที่ ESC ครั้งหนึ่งเบาๆนะครับ จึ๊บแค่นี้เราก็เข้าสู่โหมดตั้งค่าได้แล้วนะครับ เราจะเริ่มตั้งค่าตั้งแต่โหมด 01 เลยนะครับ เราจะเริ่มไล่ตั้งแต่โหมด 01 เลยนะ ตัว 01 เนี่ยครับคือ System Work Mode หรือโหมดการเลือกการใช้งานนะครับ ไอตัวเนี้ยครับมันแล้วแต่คนเลือกนะครับไอตัวเนี้ย GID มันคือ grid นะครับคือ grid first นะครับ grid เป็นหลักต่อมานะครับก็จะเป็น PV นะครับตัวนี้ก็ใช้เป็นแผงเป็นหลักนะครับตัวนี้ก็ HBD นะครับตัวนี้ครับเป็น Hybrid นะครับแล้วสุดท้ายนะครับก็จะเป็นแบตเตอรี่เป็นหลักนะครับ แล้วแต่ทุกคนจะเลือกใช้งานได้เลยนะ ต่อมาครับเป็น 02 นะครับ 02 ตัวเนี้ยครับจริงๆมันไม่จำเป็นจะต้องตั้งค่าอะไรเพิ่มเติมนะครับกับ 03 04 ก็ไม่ได้ตั้งครับตัวนี้ไม่ได้ตั้งนะครับแล้วก็ 05 05 เนี่ยเราก็ไม่ได้ตั้งเหมือนกันครับ ก็เลยกลายเป็นว่าตั้งแต่ 2 3 4 5 เนี่ยเราไม่ได้ตั้งเลยสักเมนูนะครับ ต่อมาครับก็จะเป็น 06 06 เนี่ยคือ Charging Work Mode นะครับตัวเนี้ย SNU ตัวนี้ครับจะเป็น Hybrid Charge นะครับต่อมานะครับก็จะเป็น NUC ครับ NUC นะครับก็จะเป็น Solar Charge เท่านั้นนะครับต่อมาครับก็จะเป็น OSO นะครับตัวนี้ก็เป็น Solar Charge ก่อนนะครับแล้วก็ตามด้วย OUO นะครับก็จะเป็น Grid Charge ก่อนนะครับ ตัวนี้นะครับก็จะเป็น Maximum Current Charge นะครับ ตัวนี้ก็เป็นขีดจำกัดในการชาร์จนะครับก็ไม่จำเป็นจะต้องตั้งนะครับต่อมาครับเป็น 08 ครับ 08 ตัวนี้เป็น PV Charge นะครับอันนี้ก็แล้วแต่แบตเตอรี่ของทุกคนเลยนะครับว่ามีสเปคเท่าไหร่นะครับ อย่างเช่นผมจะตั้งชาร์จไว้ที่ 20% ของแบตอะไรอย่างนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับแต่ 09 เนี่ยเราสามารถปิดไปให้เหลือ 0 แอมป์ได้นะครับหรือคือเราจะไม่เลือกให้ AC ชาร์จเลยก็ได้ครับ ครับต่อจาก 09 นะครับก็จะเป็นโหมด 11 นะครับโหมด 11 เนี่ยคือ battery type นะครับส่วน USE เนี่ยก็คือตัว user เราสามารถ custom ได้เลยนะครับ ต่อมาครับก็จะเป็นแบตตะกั่วนะครับ แบตน้ำกรดนะครับ แบตเจลครับ ต่อมาก็จะเป็นพวกลิเธียมนะครับก็จะเป็น 14 เซลล์แบตลิเธียม 14 เซลล์ ต่อมาก็จะเป็นแบตลิเธียม 15 เซลล์เรียงกันเลยนะครับและสุดท้ายครับก็จะเป็นแบตลิเธียม 16 เซลล์นะครับปึ๊บ ส่วน N13 และ N14 นะครับคาดว่าไม่ได้ใช้นะครับ โหมดการใช้งานต่อมานะครับก็จะเป็น 12 นะครับ ตัวนี้ครับจะเป็น charge peak นะครับหรือคือแรงดันชาร์จสูงสุดนะครับว่าเราจะตั้งกำแพงชาร์จสูงสุดเนี่ยไว้ที่เท่าไหร่นะครับ ที่ผมแนะนำเลยนะครับคือเมนูเนี้ยต้องเป็นเมนูที่ ตั้งชาร์จโวลต์เนี่ยสูงที่สุดในเมนูตั้งค่าของการชาร์จแบตเตอรี่แล้วนะครับ โดยถัดมาเนี่ยครับก็จะเป็น 13 ครับไอตัว 13 เนี่ยครับจะเป็นfloat charge นะครับหรือแรงดันชาร์จลอย ต่อมาครับก็จะเป็น 14 ตัวนี้ครับจะเป็น AC ตัว peak ของฝั่งแอมป์นะครับ อันนี้จะ peak อยู่ที่ 120 นะครับที่ผมตั้งไว้ ส่วนตัว 15 นะครับ recovery charge นะครับ หรือคือให้ตัว inverter เนี่ยเขากลับมาชาร์จที่กี่โวลต์นะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็น 16 นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นไฟจากแบต low สลับไป grid นะครับ และจากนี้ก็จะเป็นตัว 17 นะครับ ก็จะเป็นไฟ grid สลับไปแบตเมื่อแบตพร้อมใช้งานนะฮะ โดยการตั้งค่า 2 ค่านี้นะครับ เราต้องให้ตัว 17 นะครับ มากกว่า 16 หรือ 16 น้อยกว่า 17 นะครับ 18 ตัวนี้นะครับก็คือ alarm battery low นะครับ หรือคือการแจ้งเตือนตอนแบตเตอรี่เรามีค่าโวลต์ที่ต่ำนะครับ โดยที่เราสามารถ setting ได้ว่าจะให้เขาแจ้งเตือนตอนไหนนะฮะ และถัดจาก 18 นะครับจะเป็น battery shutdown battery shutdown ตัวนี้ครับเขาจะแจ้งเตือนเหมือนกัน แต่ว่าจะแจ้งเตือนแค่ 45-1 นาทีก่อนที่เครื่องเขาจะดับไปนะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นโหมดที่ 23 นะครับ โหมดที่ 23 ตัวนี้จะเป็นโหมด การเปิดสื่อสารแบตเตอรี่นะครับ โดยที่จะมี RS485 กับปิดการใช้งานการสื่อสารนะครับ
To the pressure of the outside. Come to me. Let me help.
ครับ ในกรณีนี้นะครับ ถ้าเราเลือกตัว 23 นะครับ เป็น RS485 เราก็ต้องมาตั้งโหมดที่ 24 นะครับ เพราะมันคือ BMS นะครับไอตัว BMS เนี่ยเราต้องตั้งให้ตรงกับ BMS ที่เราใช้กับแบตเตอรี่นะครับ ไม่งั้นแบตเตอรี่มันจะไม่สื่อสารกันหรือสื่อสารกันผิดพลาดนะครับ โดยตัวย่อเหล่านี้นะครับเขาจะอยู่ในคู่มือหน้าที่ 25 นะครับ ในโหมดตั้งค่าที่ 24 เราสามารถเข้าไปดูได้นะครับว่า ตัวย่อพวกนี้นะครับ มันคือ BMS ตัวไหนบ้าง ต่อมาครับก็จะเป็นโหมดการใช้งานที่ 30 นะครับ ตัวนี้จะเป็นเสียงการแจ้งเตือนหรือ Alarm Sound นะครับ เราสามารถเลือกที่จะเปิดหรือปิดมันได้เลยนะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นโหมดที่ 31 นะครับ โหมดที่ 31 เนี่ยครับเขาคือโหมดการขนานเครื่องนะครับ โดยที่ SIG นะครับที่เราเห็นอยู่ณตอนนี้นะครับก็คือโหมด Single Mode นะครับ โดยที่ไม่ได้ขนานนะครับ แล้วหลังจากนี้นะครับเราจะมีการสอนขนานในอีกคลิปนึงนะครับ เนื่องจากคลิปนี้มันยาวเกินไปก็เลยไม่สามารถทำได้นะครับ สำหรับใครที่มองหาอุปกรณ์โซลาร์เซลล์ที่ดีและมีคุณภาพ เราขอแนะนำร้าน Tamniyom หรือ www.tamniyom.com ช่องทางการพูดคุยติดต่อสื่อสาร Line Official @tamniyom พร้อมติดตามข่าวสารได้ที่ Facebook Tamniyom ของเรา และวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ขอขอบคุณที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอนี้นะครับ ขอบคุณครับ